ตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อตอนว่ากองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติ ตอนที่เขากำลังต่อสู้อย่างหนัก อยู่ดีๆหลินเฟิงก็เลิกต่อสู้ และจากนั้นชาวญี่ปุ่นก็ม้วนตัวกลับไปตามพื้นดิน ในเวลาต่อมาคนญี่ปุ่นก็รู้ว่าเขาสู้ไม่ได้ และต้องการที่จะหนี แต่เมื่อเขาเริ่มที่จะหนี เขาไม่รู้เลยว่าหลินเฟิงมาโผล่ตรงหน้าของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายผู้นั้นพลันสะดุ้งตกใจ และมีดดาบยาวของเขาก็ถูกฟาดฟันออกไปอย่างส่งเดช แต่หลินเฟิงก็เหมือนกับตุ๊กตาล้มลุกที่สามารถหลบการโจมตีนั้นได้ ครึ่งวันต่อมา ชายชาวญี่ปุ่นก็เหนื่อยและหอบเป็นอย่างมาก เขาไม่สามารถถือดาบยาวนั้นได้อีก เขาเห็นเพียงแค่ตัวเองวางดาบยาวลงบนพื้น และหอบหายใจอย่างหนัก ทำไมถึงฟันไม่โดนเลยล่ะ ในเวลานี้ เสียงที่ดังราวกับของภูตผีของหลินเฟิงก็พลันดังขึ้นมาในใจของเขา เขาหันหลังกลับและเห็นว่าหลินเฟิงอยู่ข้างๆ และกำลังมองมาที่เขาอย่างขำๆ เมื่อเห็นฉากนี้ ชาวญี่ปุ่นก็เข้าใจว่าตัวเองกำลังได้พบกับชายที่เหนือกว่า ในเวลาต่อมา เขาได้จับมีดแน่น แล้วก็หายตัวไปอีกครั้ง เมื่อมาปรากฏตัว เขาก็อยู่ห่างออกจากหลินเฟิงหลายสิบเมตร เขามองย้อนกลับไปในสถานที่เดิมที่หลินเฟิงเคยยืนอยู่ แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้วในตอนนี้ ระหว่างที่เขาสงสัยอยู่นั้น เสียงเงียบๆของหลินเฟิงก็ได้ดังขึ้นในหูของเขาอีกครั้ง เขาพูดว่า มองหาอะไรอยู่งั้นหรือ กำลังมองหาฉันหรือเปล่า แปด ก่อนที่นินจาญี่ปุ่นคนนั้นจะพูดจบ เขาก็เห็นกำปั้นขนาดใหญ่บนใบหน้าของตัวเอง ปัง เสียงอูอี้พลันดังขึ้น มีรอยหมัดขนาดใหญ่แสดงอยู่ที่หน้าของนินจาญี่ปุ่น ร่างกายของเขาลอยออกไปไกล และในที่สุดเขาก็ตกลงบนพื้นสนามหญ้าที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล พร้อมกันนั้น ในที่สุดผู้ไล่ตามก็มาถึง และโจมตีเขาอีกครั้ง เขามีกิจอยู่ในมือ แล้วก็กระโดดเข้าใส่ กิจจ่ออยู่ที่ลำคอของนินจาญี่ปุ่น แล้วก็ตะโกนออกมาว่า อย่าขยับ ไม่งั้นนายได้ตายแน่ นินจาญี่ปุ่นรู้สึกกลัวมีดที่จ่ออยู่ที่คอของตนเอง จนเขาไม่กล้าที่จะตอบโต้ จากนั้นจึงได้ทำเพียงแค่เงยหน้าขึ้นและมองออกไป หลินเฟิงเดินกอดอก ค่อยๆเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เมื่อคนญี่ปุ่นเห็นสิ่งนี้ เขาก็ตกใจกลัว ทันใดนั้นเขาก็กัดลิ้นตัวเอง จากนั้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็หมดลมหายใจไป ฆ่าตัวตายด้วยการกัดลิ้นงั้นเหรอ หลินเฟิงตั้งใจจะเค้นข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากปากของเขา แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ซะแล้ว บ้าเอ๋ย เขาฆ่าตัวตาย หลินเฟิงก็เห็นผู้ไล่ตามคนนั้น พูดออกมาด้วยความโกรธในจิตใจ พร้อมด้วยความสงสารบนใบหน้า ในเวลานี้ผู้ติดตามยังคงเห็นหลินเฟิงเดินเข้ามาอย่างช้าๆ เขาจึงปล่อยเรื่องนินจาญี่ปุ่นไป แล้วเดินมาหาหลินเฟิงพร้อมกับพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยชีวิตของฉันเอาไว้ หลินเฟิงมองดูที่เขาและไม่ได้พูดอะไร หลังจากนั้นก็คิดอยู่สักพัก เขาก็พูดออกมา นายเป็นใครและชื่ออะไรงั้นหรือ ฉัน ลู่หยู เป็นสมาชิกของสมาคมป้องกันอาณาจักร ผู้ไล่ตามผู้นี้ได้กล่าวออกมา หลินเฟิงได้ยินดังนั้น เขาก็ตกใจและพูดออกมาว่า สมาคมป้องกันราชอาณาจักรมันคืออะไรกัน ชายคนนั้นมองมายังหลินเฟิงอย่างแปลกๆ และคิดว่าหลินเฟิงจะรู้เรื่องของสมาคมป้องกันแห่งชาตินี้ไม่ได้ แต่เขาก็พยายามอธิบาย สมาคมป้องกันราชอาณาจักรเป็นกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับสายลับที่ถูกส่งมาจากประเทศอื่น หรือจากบางคนด้วยความสามารถที่แปลกๆ หลังจากที่หลินเฟิงได้ฟังและวิเคราะห์เรื่องราวและชื่อเหล่านั้น เขาก็พูดออกมาว่า ชายคนที่ไล่ตามมาเมื่อกี้เป็นคนญี่ปุ่น และก็เป็นนินจาที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นใช่ไหม ใช่ ลู่หยูได้กล่าวตอบ นายไปเจอคนญี่ปุ่นนี้ได้ยังไง และเรื่องที่นายพูดเมื่อกี้ ว่าเขาขโมยพลังวิญญาณของพวกเราไปล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น หลินเฟิงได้ถามอีกครั้ง ลู่หยูหยุดชั่วครู่ แล้วพูดออกมาว่า เมื่อเร็วๆนี้ เราพบว่าพลังทางจิตวิญญาณในพื้นที่ทางชายฝั่งทะเลกำลังลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แม้แต่สัตว์วิญญาณก็ไม่สามารถรับรู้ และไม่สามารถดูดซับมันได้ และพบว่าจังหวัดของพวกเราตกทางญี่ปุ่นแทรกซึมเข้ามาเป็นจำนวนมาก โดยไม่ตั้งใจ พวกเขาต่างก็มีเครื่องมือเวทมนต์ที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณได้หลายสิบไมล์ภายในหนึ่งชั่วโมง ในขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ ลู่หยูก็เดินไปที่ร่างของนินจาญี่ปุ่น จากนั้นค่อยๆหยิบเอาวัตถุทรงกระบอกแปลกๆออกมาจากอ้อมแขนของเขา ซึ่งมันเป็นวัตถุสีโลหะ พร้อมกับลวดลายพิลึก ลู่หยูพลันหยิบของเหล่านั้นขึ้นมา แล้วก็ส่งมันให้กับหลินเฟิง หลินเฟิงมองดู และเขาก็ประหลาดใจ รูปลักษณ์นี้มันลึกลับและก็แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น หลินเฟิงยังรู้สึกได้ถึงพลังทางจิตวิญญาณที่อยู่ในนั้น ซึ่งเกือบจะเทียบเท่ากับจิตวิญญาณระดับสูงเลย ในช่วงเวลาหนึ่ง ลู่หยูพบวัตถุสองอย่างที่เหมือนกันในอ้อมแขนของเขา แต่ละอันมีพลังวิญญาณที่ยอดเยี่ยม สันนิษฐานว่านินจาได้ใช้อุปกรณ์นี้เพื่อดูดซับพลังวิญญาณเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณได้ในระยะสิบไมล์ภายในเวลาอันสั้น ซึ่งนำไปสู่ความบางเบาของพลังวิญญาณในสถานที่แห่งนี้ วันนี้เมื่อพวกเราลาดตระเวน พวกเราก็พบกับชายที่ดูน่าสงสัยผู้นี้ พอเขาเห็นพวกเราเลยพยายามที่จะหลบหนี เราวิ่งไล่ตามเขามาตลอด เลยเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นเมื่อตะกี้ หลังจากที่ฟังคำอธิบายเหล่านั้นแล้ว หลินเฟิงก็เข้าใจอย่างถี่ถ้วน แต่ก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ในใจ ช่วยอธิบายเกี่ยวกับสมาคมป้องกันราชอาณาจักรให้กับฉันฟังหน่อยได้หรือไม่ หลินเฟิงได้ถามขึ้น ได้สิ จากนั้นหลินเฟิงและลู่หยูก็คุยกันในขณะที่พวกเขาเดินไป มันกลับกลายเป็นว่าผู้พิทักษ์นี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพลังระดับ เอส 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 ที่ทรงพลังในพื้นที่ชายฝั่งทะเล พวกเขาจะถูกลงโทษโดยผู้ที่อารักขา หากพวกเขามีเจตนาที่ไม่ดีต่อประเทศจีน พี่หลิน นายอยากจะไปที่สาขาสภาป้องกันราชอาณาจักรของฉันหรือไม่ ลู่หยูได้ถามขึ้น อย่าเรียกพี่หลินเลย อันที่จริงพวกเราสองคนก็อายุเท่าๆกัน เรียกฉันว่าหลินเฟิงก็เพียงพอ สาขาการป้องกันประเทศของนายอยู่ไกลจากที่นี่หรือเปล่า หลินเฟิงได้ถามขึ้น ลู่หยูคิดอยู่ครู่หนึ่งและตอบกลับไปว่า มันก็ไม่ไกลมากหรอก ถ้าเราบินไปก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงหรอก งั้นก็ไปดูกันเถอะ หลินเฟิงได้ตอบเขากลับไป และบินตามกลับไปด้วย ระหว่างทาง หลินเฟิงก็เอ่ยปาก ขออุปกรณ์ลึกลับนั้นกับลูหยูหนึ่งอัน อย่างไรก็ตาม มันมีถึงสามอัน ใช้ไปสักอันก็คงจะไม่เสียหายอะไร ลูหยูไม่ลังเลที่จะยกมันให้กับหลินเฟิงหนึ่งอัน หลินเฟิงใส่มันเข้าไปในแหวนมิติ และเขาจะนำมันไปให้กับเจ้าลิง เพื่อทำการศึกษา และดูว่ามันสามารถทำซ้ำออกมาได้ไหม หรือแม้กระทั่งทำให้มันมีพลังดูดซับมากขึ้น เพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่พวกเขามาถึง ก็ได้เผชิญหน้ากับคนอีกสองคน เป็นชายหนึ่งและหญิงหนึ่ง พวกเขาทั้งสวยและหล่อเหลา ดูอ่อนโยนและก็มีน้ำใจ เมื่อพวกเขาเห็นหลินเฟิงและลู่หยู พวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหา ลู่หยูจัดการกับชายคนนั้นได้ไหม หญิงสาวคนนั้นได้วิ่งเข้ามาและถามขึ้น น้ำเสียงของเธอดูดีใจ และก็น่าฟังเป็นอย่างมาก แต่ไม่รู้ว่าทำไม เธอถึงดูตื่นเต้นแล้วก็เป็นกังวล ลู่หยูมองไปที่เธอ แล้วชายอีกคนก็ได้ตอบว่า ฉันได้ตัวของเขา แต่เขาตายไปแล้ว หืม ตายไปแล้วงั้นหรือ